ทางด้านกองกำลังบูรพาสนธิกำลังหน่วยงานความมั่นคง สกัดจับ2หนุ่มไทยค่ะ ลักลอบขนแรงงานเมียนมา เตรียมส่งข้ามแดนไปกัมพูชา พลตรีเบญจพลเดชาติวงศ์ณอยุธยา ผู้บัญชาการกองกำลังบูรพาพร้อมด้วยพันเอกชัยณรงค์กาสี ผู้บังคับชุดเฉพาะกิจอรัญญประเทศ พันเอกพงศกรเสืองาม ผู้บังคับชุดควบคุมกรมทหารพรานที่ 12 และพันตำรวจเอกณภัทรพงศ์สุภาพร ผู้กำกับการตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดสระแก้ว ได้สนธิกำลังร่วมกับหน่วยงานความมั่นคงในพื้นที่ ออกลาดตระเวนตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา เพื่อป้องกันการลักลอบข้ามแดน และการกระทำผิดกฎหมายอย่างเข้มงวด โดยในช่วงกลางดึก ขณะชุดลาดตระเวนปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่บ้านผ่านศึก ตำบลผ่านศึก อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้ว ซึ่งอยู่ห่างจากแนวชายแดนประมาณ 2-3 กิโลเมตร พบรถยนต์กระบะต้องสงสัย ยี่ห้ออีซูซุรุ่น ดีแม็กซ์สีเทา หมายเลขทะเบียนบใบไม้ททหาร 2165 สระแก้ว จอดอยู่ในลักษณะมีพิรุธ เจ้าหน้าที่จึงแสดงตัวขอเข้าตรวจสอบ จากการตรวจสอบพบว่ามีนายภูวนาถอายุ 27 ปี เป็นผู้ขับขี่ และนายทัศเทพอายุ 19 ปี นั่งโดยสารมาด้วย พร้อมกับพบแรงงานชาวเมียนมาเพศชายจำนวน 2 คน ซึ่งไม่สามารถแสดงเอกสารประจำตัวหรือว่าเอกสารการเข้าเมืองได้ เจ้าหน้าที่จึงควบคุมตัวทั้งหมด พร้อมกับรถยนต์ของกลาง ส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรคลองน้ำใส เพื่อดำเนินการสอบสวนอย่างละเอียด จากการสอบสวนแรงงานชาวเมียนมาผ่านล่าม ทั้งสองก็ให้การค่ะว่าเดินทางมาจากเมืองเมียวดีประเทศเมียนมา ลักลอบเข้าประเทศไทยผ่านช่องทางธรรมชาติ ในพื้นที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก ก่อนเข้าพักในกรุงเทพมหานคร และได้รับการติดต่อจากนายหน้าชาวกัมพูชา ให้ไปทำงานเป็นพนักงานเสิร์ฟอาหารในประเทศกัมพูชา โดยมีการจัดหารถรับส่งจากกรุงเทพมายังชายแดนด้านอำเภออรัญญประเทศ แต่ว่าถูกเจ้าหน้าที่จับกุมเสียก่อนค่ะทางด้านผู้ต้องหาก็ให้การค่ะว่าได้รับการว่าจ้าง ให้มารับแรงงานชาวเมียนมาจากบริเวณสี่แยกไฟแดงเมืองไผ่อำเภออรัญญประเทศ และนำไปส่งบริเวณชายแดนบ้านผ่านศึก โดยจะได้รับค่าจ้างจากแรงงานนะคะคนละ 1,000 บาท ส่วนนายทัศเทพก็อ้างว่าเป็นเพียงผู้โดยสารที่นั่งมากับรถเท่านั้น อย่างไรก็ตามค่ะ เจ้าหน้าที่ก็ยังไม่ได้ปักใจเชื่อคำให้การทั้งหมดนะคะ ก็ควบคุมตัวผู้ต้องหาทั้งหมด ส่งพนักงานสอบสวนสภ.คลองน้ำใสเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ